ชาล็อตขอโทษ มิว ศุภศิษฏ์และแฟนคลับผ่านสื่อยันไม่ได้มีเจตนา ลบคลิปอย่างไวเลยค่ะสำหรับชาล็อตออสตินที่ก่อนหน้านี้เผยเบื้องหลังการถ่ายทำละครร่วมกับพระเอกสุดฮอตอย่างมิว ศุภศิษฏ์โดยมีดราม่าเบาๆเรื่องของการคุกคามทางเพศเรื่องนี้ชาล็อตเองก็ออกมาขอโทษมิวเป็นการส่วนตัวไปแล้ว ล่าสุดชาล็อตได้เปิดใจกับสื่อถึงเรื่องนี้ว่าจริงๆคือการเล่นกันในกองแต่ด้วยความที่วิดีโอออกมาไม่เหมาะสมเท่าไหร่เลยดูเป็นการเชิงคุกคามพอเห็นดราม่าก็ไปขอโทษพี่มิวว่าหนูไม่ได้มีเจตนามองในทางนั้นนะเขาก็บอกไม่เป็นไรเข้าใจเป็นการเล่นกันเราเองก็ต้องรักษาภาพพจน์ด้วยปรับหลายๆอย่างในการเป็นดาราเพราะอย่างที่บอกว่าไม่เคยมองตัวเองเป็นดาราแต่มาณจุดนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างต้องปรับต้องเรียนรู้กันต่อไปไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่พอภาพมันออกไปนอกสื่อคนนอกไม่เข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจก็ต้องปรับที่ตัวเราด้วยขอโทษพี่มิวและแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งค่ะพอคลิปออกไปเริ่มมีทวิตแล้วทางผู้ช่วยบอกว่าเริ่มมีนะงั้นลบคลิปเลยก็คุยกับพี่มิวและขอโทษเลยพี่มิวขำด้วยซ้ำเห็นตลกดีแต่บางคนเขาไม่ตลกด้วยโลกออนไลน์เหมือนดาบสองคมเราก็ต้องเข้าใจในตรงนี้เราก็รอบคอบและมีสติมากขึ้นเอาเป็นว่าอย่าดราม่ากันเลยนะคะเพราะว่าชาล็อตเองก็ได้ขอโทษแล้ว